วันนี้จะมาทำการเปิดโหมด Self Cleaning ของ Air Gree นะครับ รุ่นท็อป นะครับ เรา ปิด แอร์ก่อนนะครับ แล้วกดคำว่าโหมดและแฟนพร้อมกันนะครับ ประมาณ 10 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า CL นะครับ ทั้งหน้าจอมือ รีโมทแล้วก็ ตัวของแอร์นะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำงานให้คอยเย็นนะครับ เย็นจนเป็นน้ำแข็งนะครับ เสร็จแล้วมันจะทำการละลายน้ำแข็งบนคอยเย็นด้านบนนะครับ เป็นการไล่ฝุ่นลงมาทิ้งในท่อน้ำทิ้งนะครับ ใช้เวลาประมาณ 22 นาที นะครับ เสร็จแล้วแอร์จะทำการปิดตัวเองลงนะครับ จะไม่เปิดต่อนะ จะปิดตัว ก็แนะนำ ใช้งาน ก่อนออกจากบ้านนะครับ กลับมาก็จะเย็นสบาย